สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้พวกเรามาพักที่เทศบาลเมืองหนองบัวลำภูนะคะ คืนวันที่ 18 พฤษภาคมนะคะ ก็มาเที่ยวนะคะค่ะกำลังรีวิวห้องนะคะ ที่เป็นเรียกว่ารีสอร์ทนะคะ What resort name? What resort name? Garden หนองบัวการ์เด้น
Nongbua Garden Villa, Garden View, Garden
หนองบัวการ์เด้นวิวนะคะคุณผู้ชมค่ะก็อันนี้ 650 นะคะ ต่อคืนนะคะ ก็มีแอร์นะคะ มีแอร์ มีพัดลมนะคะ นี่ก็ที่นอนเนาะ แล้วก็ผ้าให้นะคะ มีผ้าให้ มีกาแฟให้นะคะ มีกาแฟให้นี่ห้องน้ำนะคะ แต่ไม่มีอาหารเช้านะคะ 650 ค่ะ ค่ะ ห้องน้ำก็โอเคแหละ ในห้องน้ำนี่ค่ะ อันนี้ก็ผ้าขนหนูที่แขวนนะคะ คือเป็นห้องแบบธรรมดามากค่ะ มีทีวีนะคะ มีตู้เย็น มีน้ำให้2ขวดนะคะ เท่านั้นเองนะคะ ค่ะ ก็หาค่อนข้างยากค่ะ ไอ hotel ที่นี่หาค่อนข้างยากนะคะคุณผู้ชม ค่ะ แต่ว่าอาคารแข็งแรงมากค่ะ มี2ชั้นนะคะ ค่ะ ก็นี่แหละ คืนนี้จะนอนที่นี่กันแหละค่ะคุณผู้ชม ก็ค่อนข้างมืด แต่มี swimming pool อยู่นะคะ ด้านนอกนะคะคุณผู้ชม ค่ะ ก็โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ แล้วก็เปิดประตูออกได้นะคะ มีระเบียงนะคะเพื่อนๆ ค่ะ อันนี้นี่ก็ถ่ายตอนเช้านะคะ นี่ค่ะ จะมีสำหรับทำอาหารได้นะคะ มีซิงค์สำหรับล้างจานนะคะ เขาก็มีชามให้นะคะ2ใบก็มีช้อนนะคะ ค่ะ แล้วก็มีเก้าอี้ให้ค่ะ มีโต๊ะเล็กสำหรับนั่งทานกาแฟ นั่งดื่มกาแฟนะคะ ตรงนี้นะคะ โต๊ะเก้าอี้นะคะ ระเบียงค่อนข้างกว้างนะคะ นั่งสบายเลยแหละค่ะ แล้วก็ชมวิวนะคะสระว่ายน้ำนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกอาคารอีกหลังหนึ่งค่ะ ค่ะ หนองบัวการ์เด้นวิวนะคะ หนองบัวการ์เด้นวิวสระว่ายน้ำ แล้วก็อันนั้นคือแบบเป็นของอีกเจ้าหนึ่งนะคะ ที่เห็นน้ำอยู่ฝั่งโน้นเป็นสระของเขาค่ะ เป็นสระส่วนตัวของบ้านอีกหลังหนึ่งนี่ค่ะ ด้านนี้นะคะ ก็อยู่ชั้น2นะคะ มีแค่2ชั้นค่ะ แล้วก็มีอาคารอีกอาคารหนึ่งค่ะ ด้านโน้นค่ะ ก็ดอกไม้นะคะคุณผู้ชม โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ รีวิวให้ชมนะคะ ห้องเป็นประมาณไหนนะคะ ค่ะ ราคา 650 นะคะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ ก็อาหารนี้ต้องซื้อกินเองนะคะ ไม่มีอาหารเช้าให้ค่ะ เขาก็มีน้ำให้2ขวดค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ